การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ผู้เข้ารับการประเมิน นายวิจิตร บุตรสุรินทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนจันทร์โพนสวรรค์ วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านดอนจันทร์โพนสวรรค์ ได้วางแผนการพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ และได้ประชุมวางแผนติดตามผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดอนจันทร์โพนสวรรค์ ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ตลอดจนสามารถนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ปฏิบัติจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูผู้สอนมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อที่เหมาะสมและทันสมัย จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล สามารถนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ได้ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาในการดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ผู้บริหารนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านดอนจันทร์โพนสวรรค์ ได้พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน ประสานเครือข่ายผู้ปกครองในการจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน โดยมีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน เช่น การติดต่อประสานงานโดยใช้แอปพลิเคชัน LINE กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และผู้นำชุมชนที่เกี่ยวข้อง ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในชุมชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา โดยการเข้าร่วมอบรมออนไลน์และออนไซต์ การประชุมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในลักษณะการมีส่วนร่วม การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผลและรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุงพัฒนา การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา การขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 วิถีใหม่วิถีคุณภาพเด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัย